สวัสดีค่ะ วันนี้ Torch Tips นะคะพี่เก้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางในบอสตันค่ะ เนื่องจากว่าได้รับคำถามมากมายทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะคะ สอบถามมาถึงเรื่องการเดินทางในบอสตันว่าจะมีแท็กซี่ ตุ๊กตุ๊กรถไฟฟ้ารถใต้ดิน เหมือนกับอย่างในเมืองไทยหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่เก้ก็เลยจะอธิบายให้ฟังค่ะ การเดินทางในบอสตันนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ชาวบอสตันจะโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่าบางทีก็จะเป็นรถไฟฟ้าบนดินก็ได้นะคะ แล้วแต่สถานี ซึ่งเขาเรียกกันว่า T ค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว T เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งย่อมาจาก train นะคะ การเดินทางในบอสตัน T ก็จะมีสายหลักๆอยู่ห้าสาย ก็คือสายสีฟ้าก็จะเป็นสนามบิน แล้วก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ ส่วนสายสีเงินก็จะเป็นสายโลแกน เป็นสถาเอ่อเป็นสถานีที่น้องๆจะไปสนามบินนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสายสีส้มค่ะ สายสีส้มจะเป็นย่านไชน่าทาวน์ ดาวทาวน์ แล้วก็ตลาดเฮมาร์เก็ตค่ะ ไว้สำหรับน้องๆไปรับประทานอาหารอร่อยๆ ต่อมาก็จะเป็นสายสีแดง ซึ่งสายสีแดงเป็นสายที่พี่เก้คุ้นเคยมาก เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายๆ มหาวิทยาลัย เช่น Harvard เอ็ม ไอ ที UMass Boston รวมถึง South Station ซึ่งเป็นสถานีประมาณหมอชิต หรือว่าเป็นหัวลำโพงของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ต่อมาสายสีเขียวก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง เช่น Boston University Boston College นะคะ แต่ว่าสายสีเขียวเนี่ยจะมีแยกย่อยออกไปอีกหลาย ๆ เส้นทาง เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ โดยสารสายสีเขียวบ่อยๆ ก็ต้องดูแผนที่กันให้แม่น ๆ หน่อยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะหลงได้ง่ายนิดนึงเนาะ ต่อไปสำหรับน้องๆที่ฟังไม่ทันหรือว่าฟังแล้วงง หรือว่าอยากจะศึกษาเกี่ยวกับสายสีเขียวหรือสายสีต่างๆ ให้มากขึ้น สามารถเข้าไปอ่านบทความของพี่เก้ได้ค่ะ พี่เก้เคยเขียนไว้บทความชื่อว่าการเดินทางในบอสตัน USA นะคะ อยู่ในเว็บไซต์ของ Torch Education นะคะ